ไอ้เหี้ยแม่งแม่งเข้าเฟรมไอ้สัตว์ ลงเข้าเฟรม
ก็เข้าไปแล้วก็
นี่คือมึงพยายามให้คนเยอะๆเหรอ
ใช่
ไม่ใช่เราถ่ายที่ไหนก็ได้นะแบบนี้
ถ้ามึงจากสามหมื่นเหลือรูปคนเดียว
เอาแล้วไม่ต้องไม่ต้องรอฝนตกก็ได้
เออ มันไม่เหมือนกันข้างในมันก็เห็นเหมือนกันแค่มันเห็น
ระวังระวังหลุดระวังหลุดระวังหลุดมุมกล้องระวังหลุด cover
จากสามหมื่นนะมึง เหลือรูปตัวเดียวอ่ะ
ระวังนักแสดงตากฝนนานด้วยนะเว้ย
เฮ้ยตกหนักแล้ว
เรื่องแรงหนักแล้ว
ไอ้เจ้คอยไม่เกินหนึ่งนาที ไอ้เจ้โอเค ไม่ต้องโอเคก็ได้
เอาเอาขยับไป
ไม่ต้องหันมา
action อยู่ action อยู่ action อยู่
ขยับไปข้างหน้าหน่อยขยับไปข้างหน้าหน่อยมันมันจะไม่บังมันจะไม่ปิดกล้อง
ไอ้เจ้ลองก้มมองพื้นหน่อย ก้มแบบธรรมชาติแบบ
เออเฮ้ยเฮ้ยเราเล่นเล่นเล่น ต้อง
ว่า